ผมไทกร พลสุวรรณก็มาพบกับท่านที่เคารพอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ผมจะมาพูดคุยกับท่านที่เคารพ และจะอธิบาย ให้เห็นว่าการต่อสู้ กลยุทธ์ของพลเอกประยุทธ์และสมุนบริวาร ได้ใช้กลยุทธ์อย่างไร ได้เดินหน้าแบบไหนถอยแบบไหนหลบเลี่ยงอย่างไร พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังยึดมั่นในยุทธศาสตร์เดิมของตนอยู่นะครับ นั่นคือมีอำนาจ ยึดกลุ่มประเทศไทยไปเรื่อยๆอย่างยาวนาน อย่างน้อยก็ให้มันถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้ได้ แต่สิ่งที่พลเอกประยุทธ์ทำขณะนี้ คือการถอย เขาเรียกว่าถอยทางยุทธวิธี ถอยยังไงครับ พลเอกประยุทธ์จะไม่ยอมเข้าปะทะ ในเรื่องที่กระแสพี่น้องประชาชนแรงมาก แกจะหลบเลี่ยงไม่ยอมปะทะเบี่ยงตัวออก ซึ่งก็เป็นปกตินะครับนักการเมืองหลายท่านก็ได้ดำเนินกลยุทธ์ หรือใช้ยุทธวิธี อย่างนี้ เราเห็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้เกรี้ยวกราด ข่มขู่ทวงบุญคุณพี่น้องประชาชนมาตลอดระยะเวลา ห้า ปีในการเป็นผู้เผด็จการ นายกรัฐมนตรีจากคสช.แต่พอเลือกตั้งเสร็จพลเอกประยุทธ์ก็ยังเกรี้ยวกราดมาได้ จนกระทั่ง ม็อบนักศึกษา ประชาชนได้เกิดขึ้นในตอนต้นปี หกสาม ตอนนั้นพลเอกประยุทธ์รู้แล้วว่า ตนเองจะใช้ความเกรี้ยวกราด จะใช้วาจาสามหาว ข่มขู่พี่น้องประชาชนอีกต่อไปไม่ได้แล้ว ท่านก็ปรับยุทธวิธี ปรับกระบวนการใหม่ กรณีอื้อฉาวต่างๆเราได้เห็นการถอยของพลเอกประยุทธ์การเบี่ยงตัวหลบของพลเอกประยุทธ์เช่น กรณีวิกฤต กระบวนการยุติธรรมอัยการตำรวจ ในกรณีของนายบอสอยู่วิทยาเราเห็นได้ชัดนะครับพลเอกประยุทธ์ พยายามเอียงเอนตัวเองเนี่ยมาเข้าข้างฝ่ายประชาชนทั้งที่กระบวนการที่ สร้างให้เกิดความวิบัติทางกระบวนการยุติธรรมก็คือลูกสมุนของท่านสนช.ที่ท่านตั้งขึ้นนั่นละ ไปทำให้กระบวนการยุติธรรมมันบิดเบี้ยวเรื่องนี้ท่านพยายามไม่พูดถึงนะครับท่านก็ว่าไปเรื่องใหม่เลยตั้งคณะกรรมการใหม่สอบสวนใหม่ให้เริ่ม ดำเนินคดีใหม่แต่ไม่ดำเนินการที่จะไปเอาผิดกับลูกสมุนของตนเองที่ตนเองตั้งไปอยู่ในสนช.แล้วไปหาวิธีการเพื่อที่จะบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมในขั้นตำรวจขั้นพยานหลักฐานจนถึงชั้นอัยการเห็นไหมครับนี่คือการเบี่ยงตัวที่เราเห็นเป็นกรณี หรือกรณีที่ กลุ่ม ประชาชนนะครับนักเรียนนิสิตนักศึกษาประชาชนออกมาชุมนุมประท้วง หลังวิกฤตโควิดซาลงเนี่ย เป็นกลุ่มเยาวชนปลดแอกบ้าง ประชาชนปลดแอกบ้างเขาก็ใช้วิธีให้หมายจับแล้วก็เอาตำรวจไปจับกุม ใช้คำสั่งศาล ในการอนุญาตให้ปล่อยตัว หรือแม้กระทั่งกลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุมที่มีข้อเสนอในการ ปฏิรูป สถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งฝ่ายพลเอกประยุทธ์ก็มองว่าข้อเสนอนี้ล่อแหลมมากพลเอกประยุทธ์ก็ไม่ดำเนินการอะไร ก็ใช้วิธีการเดียวกับ กลุ่ม ประชาชนปลดแอกคือออกหมายจับแล้วก็ให้ศาลปล่อยตัว มาถึงเรือดำน้ำครับกระแสก็แรงอีก พลเอกประยุทธ์ก็เบี่ยง สุดท้ายก็ต้องสั่งชะลอการซื้อออกไป และยังมีกรณีเหมืองทองอัคราอีก ก็ให้รองนายกวิษณุมาแถมาตะแบงออกไปอีกว่าไม่ได้ปิดแต่เป็นการระงับชั่วคราวนะครับนี่คือสิ่งที่พลเอกประยุทธ์พยายามเบี่ยงตัวเองลดแรงปะทะ แต่ดูสภาพท่านแล้ว หน้าตา ราศี ความเป็นนายกรัฐมนตรี แทบหมดไปจาก ใบหน้าของพลเอกประยุทธ์ ท่านที่เคารพทั้งหลายครับ แล้วการเบี่ยงเบนประเด็นอย่างนี้จะสามารถช่วยพลเอกประยุทธ์ ให้ มีอำนาจอยู่ต่อไป ตามแผนตามยุทธศาสตร์ของตนเองได้ไหม ท่านให้จับสังเกตนะครับ จุดตายของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญ การให้สวหยุดการทำหน้าที่ทันที ซึ่งกลุ่มพี่น้องประชาชนปลดแอกเนี่ยได้ยื่นเงื่อนไขขึ้น ตรงนี้แหละครับคือเงื่อนตายทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์ ตอนนี้พลเอกประยุทธ์ก็ใช้วิธีการถอยทางยุทธวิธีก็คือเห็นด้วย ให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ แต่รัฐบาลนี่ไม่ยอมที่จะเข้าไปยุ่งด้วย โยนเผือกร้อนนี้ให้กับพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งก็ได้เสนอเข้าไปในสภาผู้แทนราษฎร แต่เงื่อนไขตรงที่เสนอเข้าไปนั่นแหละครับมันคือ กลยุทธ์วิธีการซื้อเวลา หมายถึงจะต้องแก้รัฐธรรมนูญตามสภาผู้แทนราษฎรซึ่งรัฐบาลครองเสียงข้างมากอยู่เนี่ยแล้ววุฒิสภาก็มายกมือเห็นด้วยด้วยเนี่ย ต้องใช้เวลาแก้รัฐธรรมนูญนะครับ สิบห้า สิบหก เดือน สิบเจ็ด เดือนกว่าจะได้ใช้นี่สองปีพอดี นั่นหมายถึงพลเอกประยุทธ์ก็จะมีอำนาจสืบทอดยาวไปจนถึงปี สองพันห้าร้อย หกสิบห้า และตรงระยะเวลาที่มันนาน ออกไปนี่ครับที่มันยาวนานออกไปนี่แหละ พลเอกประยุทธ์ ก็จะพยายามหาช่องทางหรือฉวยจังหวะที่ได้เปรียบทางการเมือง ฟื้นคะแนนนิยมของตนเองอีกครั้งหนึ่งหรืออาจจะตัดสินใจยุบสภาเลยก็ได้ ถ้าตนเองคิดว่าได้เปรียบแล้ว มีงบประมาณใหม่มาแล้วมาแจกเงินประชาชนอีกคนละ สามพัน หรือแจกอีกคนละ ห้าพัน เพื่อให้คะแนนของตนเองเนี่ยมันฟูขึ้นให้ความนิยมมันฟูขึ้น และประเมินว่าอาจจะชนะเลือกตั้งได้ พรรคร่วมรัฐบาลมีทุนพอที่จะไปเลือกตั้งแล้วก็อาจจะยุบสภาได้นี่คือสิ่งที่กลุ่มของพลเอกประยุทธ์คาดว่า ระยะ ที่มันทอดยาวออกไปนี่จะพลิก วิกฤตที่มันเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ให้ตัวเองมีโอกาส ได้มีอำนาจต่อไปอีก ท่านที่เคารพครับ ผมกราบเรียนกับ ท่านที่เคารพทั้งหลายว่า วิธีการเดียวที่จะแก้ปัญหาให้ประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงได้ก็คืออำนาจของพี่น้องประชาชนที่อยู่นอกสภาเท่านั้นผมย้ำหลายรอบนะครับ ครั้งที่แล้วก็พูดไป ว่าต้องเป็นอำนาจของพี่น้องประชาชนที่อยู่นอกสภาเท่านั้น เพราะการแก้ไขรัฐธรรมนูญในสภานั้น มันไม่สามารถตอบโจทย์ความต้องการของพี่น้องประชาชนได้ เป็นละครที่เอาไว้หลอกพี่น้องประชาชน ดังนั้นนะครับพลังอันบริสุทธิ์ของนักเรียนนิสิตนักศึกษาประชาชน จะต้องสร้างความเข้มแข็งขึ้น แสดงพลังความเป็นเจ้าของประเทศ เมื่ออำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนชาวไทยแล้วเราจะต้องแสดงพลังอำนาจตรงนี้ให้เต็มที่ ต้องยื่นเงื่อนไขอย่างเด็ดขาดนะครับจะปล่อยให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญนี่ ยืดเยื้อโอเอวิหารลายแบบนี้เนี่ย มันก็เหมือนการ ยื่น มีดให้กับศัตรู ยื่นดาบให้กับศัตรูสุดท้าย ดาบที่อยู่ในมือเผด็จการก็จะมาจัดการฟันคอพี่น้องประชาชน ดังนั้นครับ ในการชุมนุมที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นของนักเรียนไม่ว่าจะเป็นของ กลุ่มพี่น้องประชาชนปลดแอกหรือ กลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุมที่จะจัดขึ้น ต้องเข้มแข็ง ต้องมี คำขาดที่จะยื่น ให้กับรัฐบาลและทางที่ดีที่สุดครับ จะต้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีให้เร็วที่สุด ต้องออกให้ได้อย่าให้พลเอกประยุทธ์มีอำนาจต่อไป ยิ่งออกเร็วเท่าไหร่การแก้ไขปัญหาของประเทศยิ่งจะประสบความสำเร็จมากเท่านั้น และเป็นประโยชน์ต่อประชาชนทั้งชาติ ผมไทกร พลสุวรรณก็มาสรุปสถานการณ์เบื้องต้นในวันนี้ให้ท่านได้รับทราบนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ